การละเล่นที่ น้อยคนนะที่จะเป็นมืออาชีพนะคะและสามารถที่จะเล่นได้หลายท่วงท่านะคะเราเรียกการละเล่นชุดนี้ว่า Fancy Rope Show กับคาวบอยทอมมี่ของเราค่ะ เริ่มจากท่า basic ก่อนเป็นการเลี้ยงบ่วงเข้าลำตัวนะคะพอเขาเริ่มทำ balance ได้ก็จะเริ่มใส่ลีลาเข้าไป
ดูหน่อยดูดูดู กระโดดเอ้ยยังไงเล่าไงเล่าเท่เลย
บ่วงที่คาวบอยใช้นี่เป็นบ่วงขนาดกลางนะคะความยาวเชือกประมาณ7 เมตร นอกจากนี้ยังมีบ่วงเล็กสุดเนี่ยประมาณ5 เมตรสำหรับคนที่ฝึกเล่นใหม่แล้วก็บ่วงใหญ่สุดประมาณ10
หนูก็เคยทำแล้วตอนเด็กๆ
เมตรได้นะคะ ยิ่งใช้เชือกยาวเท่าไหร่ยิ่งยากนะคะยากขึ้นกว่านั้นเพราะว่ามันจะมีแรงหน่วงนะคะใช้แรงเยอะ ดูจังหวะนี้ให้ดีนะคะโอ้สวยนะคะเทคนิคการโยนบ่วงคล้องตัวค่ะ
โอ้สวย
ถือว่าเมื่อสักครู่นี้เป็น moment ที่ยากเหมือนกันนะคะ การละเล่นนี้จริงๆเริ่มต้น ในต่างประเทศนะคะเม็กซิโก คาวบอยเม็กซิกันจะนิยมเล่นกันวันนี้ถ่ายทอดผ่านคาวบอยไทยคาวบอยฟาร์มโชคชัยหรือคาวบอยอึ้มมิลฟาร์ม
ไปหนูจะนั่งให้เด็ก
เรียกว่านี่เป็น
นั่งดูก่อนนั่งดูกับป๊าก่อนลูก
ชื่อใหม่ของเรานะคะหลายคนรู้จักเราในนามฟาร์มโชคชัยฟาร์มโชคชัยก็คืออึ้มมิลฟาร์มอึ้มมิลฟาร์มก็คือฟาร์มโชคชัย เรียกว่าตอนนี้เรา rebrand อยู่นะคะ หลายท่านทราบดีนะคะกับอึ้มมิลฟาร์ม เวลาที่เขาจะเปลี่ยนท่วงท่าเห็นไหมคะก็ต้องคง balance ของบ่วงให้เป็นรูปทรงนี้ตลอด อะไรเห็นเขาตั้งองศาบ่วงแบบนี้เขาจะ challenge ตัวเองด้วยการกระโดดลอดบ่วงจะทำได้หรือไม่ได้แล้วหนึ่งและทำได้สองด้วยนะคะโอ้
ดูพี่
top form ในรอบสุดท้ายนะคะ นี่
จ้าลูกจะดูนี่
เมื่อไรเธอจะทำให้เสียงดังนะ
ดูนี่ดูท่าดูกับทำท่านี่
ปรบมือให้กับคาวบอยทอมมี่ค่ะ นอกจากลีลาการเล่นบ่วงบาแล้วค่ะยังมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่คาวบอยใช้งานต้อนคนนั่นคือแส้สะบัดแส้ให้เกิดเสียงดังและเมื่อสัตว์ได้ยินเสียง
สะบัดแส้ยังเฟียบเลยป๊าเกินอ่ะลูก
เงยหน้าดูที่มาของเสียงค่ะวิธีการนี้ต้อนคนได้แรงขึ้น
ดังเฟียบเลยอ่ะ
พบกับเขาเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคาวบอย
ตบมือก่อนสเดฟตบมือด้วย
คาวบอยออฟฟี่ค่ะ
เสียงดังเฟียบเลยเนี่ยเราดูเนี่ย
รับชมกันเลยดีกว่าสะบัดแส้ให้เกิดเสียงดังอย่างต่อเนื่อง
เฮ้ยเฮ้ย ดังๆอ่ะ
เหมือนป้าติ๊กอยู่เลยเหรอ
เหมือนที่ป้าตีลูกเลย นี่อ่ะนี่อ่ะ
โอ้ปลอดภัยดีนะคะจะเห็นได้ว่าเขาทุ่มสุดแรงเลยทีเดียวนะคะ
เหมือนประทัดเลยอ่ะ ตบมือตบมือตบมือเซฟตบมือ
ไม่กลัวเจ็บกันเลยพลาดอ่ะอันนี้คือแส้เส้นใหญ่เรามีการดัดแปลงแส้เส้นเล็กนะคะเพื่อใช้ในการแข่งขันและการแสดงยากขึ้น